สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวเช้านี้มารีวิว บี ซี สามหกหนึ่ง เอช ที อาร์ เอส นะครับโตเกียวเจแปน เป็นมารูยาม่า สามหกหนึ่ง นะครับ รุ่นใหม่ มันจะมี สามหกศูนย์ แล้วก็ สามหกหนึ่ง นะครับ สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง จะเพี้ยนกันตรงนี้สี นะครับลานเบานะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งซื้อ แล้วก็ได้ราคาพิเศษด้วยนะ ตัวหน้าไม่ได้แล้วนะครับ โรงงานแจ้งมาว่าราคาจะขึ้น ทีนี้รีวิวอย่างนี้ฮะ ผมเพิ่งรู้นี่แหละเมื่อกี้ผมถามบอส ก็คือเรื่องของคลัชพอดีลูกค้าซื้อสั่งซื้อคลัช เพิ่ม ก็เลยถามเข้าไปที่บอส บอสก็เลยบอกว่าถ้าเลสังเกตดีๆ ตัวนี้คือคลัตช์ อาร์ บี ซี นะฮะ ใครใครที่เล่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะ จะคุ้นตานะ แต่ว่า อาร์ บี ซี เนี่ยหนึ่งจะยึด ยึดสปริงตรงนี้ นี่ แต่ว่าอันนี้เอามายึดตรงกลางแล้วเอาขาเหล็กออกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคลัตช์ตัวนี้พี่ๆสามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป ไปถามแถวแถวบ้านได้เลยนะฮะคลัตช์ อาร์ บี ซี นะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งความรู้นะฮะ ซึ่งผมก็ ทราบเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า เราเรามาวัดเรื่องของขา ครับ คือคลัตช์เนี่ยมันมันสำคัญตรงเนี้ย หนา หนาบางของขาตรงเนี้ยนะครับ แต่ตรงนี้มันจะใช้ของ อาร์ บี ซี ได้เป๊ะเลย ก็คือถอดขาเหล็กที่มันไขว้ตรงกลางนั้นออกของ อาร์ บี ซี นะ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบคลัตช์ อาร์ บี ซี มาให้ดู อ่า นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกันไหมครับ นี่ อาร์ บี ซี ก็จะยึดนี่ นี่ สปริงสองอัน มีที่เกี่ยว แต่อันนี้ยึดยาวมาฝั่งนี้ เอาขาเหล็กนี่ออก แค่นั้นเองครับ เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของหนาบางตรงนี้สำคัญนะครับ รู้สึกหนาก็อ้วนๆหน่อย อันนี้อันนี้ตัวตัวธรรมดานะที่ตัวธรรมดานะ อันนี้แท้นะ สามหกหนึ่ง ลูกค้าก็ซื้อพร้อมหัวหางนั่นแหละ แต่เรารีวิวหัวนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าวาดอุ้มโชว์นะ ออกอากาศออกอากาศนะ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับไอ้แห่ไหม <laughs> เป็นไงฮะ
สวยนั่งชมอยู่เนี่ยนั่งชมอยู่เนี่ย
ฮะ ดมดมดมดูดิ ดม ญี่ปุ่นไหมโตเกียวไหม
เหมือน ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ญี่ปุ่นเลย นะครับ
สวยสวยสวย
ก็
และไม่หนักด้วยนะ
เออเออไม่หนัก หางเขาก็มีกล่องเป็นของแท้หมดนะครับ ประกอบนอกหมดเลยนะครับ ประกันหนึ่งปีเต็ม ไม่อยากบอกเลยว่าตัวนี้ขายไปเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเป็นพิเศษจริงๆนะครับ แต่รอบหน้าก็
ราคาปกติ
ขึ้น นะครับ เพราะบอสบอกว่าตัวนี้เขาให้พิเศษจริงๆนะ รอบหน้าขึ้นแล้วนะนะครับ ก็ใครที่เป็นสาวกมารูนะฮะ ราคามีแต่ขึ้นนะครับ สามหกหนึ่ง
ต้องรีบจับจองใช่ไหม
รีบจับจอง
แต่ว่า รีบจับจองก็ไม่ได้ราคานี้แหละตัวตัวต่อไปก็
ใช่ใช่ใช่อันนี้ลำบากใจมากเลยที่จะบอกราคาเพราะว่าขายถูก ต้องขอบคุณบอสเนาะมาเทนสนับสนุนมาด้วยแหละ ส่วนมันมันจะมีส่วนต่างอยู่บอสก็ดูแลให้
สวยสวยสวย
อ่ะตัวนี้นะของแถมก็ครบครันนะครับใบมีดก็เป็นใบแท้
ยอด
จากญี่ปุ่นนะครับอย่าลืม
เสีย เสียด้วยหนึ่งตัว
เอออย่าลืมนะมีเสี้ยแถมนะใครที่ซื้อมารุยาม่ามีเสี้ยแถมให้ นี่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 เดี๋ยว
เสียพระเอก
เสี้ยพระเอกมิวสิกนะ อันนี้เดี๋ยวเรา เสื้อคงจะยังไม่ส่งไป เพราะว่าไซส์ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน ขอเปลี่ยนบอสก่อน
เสียสวย
เออเออ ลุงเขาอ้วนตับเลย
Made in Japan
เออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อค่อยส่งตามหลังเนาะเพราะว่าแกสั่งคัดเพิ่มอยู่ นะครับเดี๋ยวเราค่อยส่งไปพร้อมกับชุดนั้นเอาเครื่องไปก่อน แล้วที่สำคัญนี่ยังไม่จ่ายตังค์นะ แต่เราใจถึงไหม
ใจถึงเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นนะฮะส่งให้ก่อนเลยนะฮะ ส่งให้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลุงบอกลุงสะดวกวันจันทร์นะก็ไม่เป็นไรลุงอ้าวไป นะครับในเมื่อลุงไว้ใจเราเราก็ไว้ใจลุง
ใช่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 สวย
ไม่ใช่ปัญหา
สวยจริง
นี่ฮะ บี ซี สามหกหนึ่ง เอช ที อาร์ เอส นะครับก็พี่ๆสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายมารุยาม่านะอันนี้เอามาให้เฉพาะกิจเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ติดต่อที่มาเทนก็ได้เนาะมาเทนก็ได้เขาเป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับ
ใช่
เพราะว่าซื้อที่เราก็ ซื้อตัวแทนจะง่ายกว่า โอเคครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ